บางคนก็ให้นิยามคนเขียนหนังสือว่าเป็นนักเขียนบ้างเป็นกวีบ้าง เป็นนักกลอนบ้างก็แล้วแต่ สำหรับผมอาจจะเป็น เพียงนักอยากเขียนนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกับคนอื่นเขาแต่ก็เขียนเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งผลงานนั้นก็คงจะฝากไว้ให้แฟนๆได้ แฟนๆกวีแฟนๆบทกลอนได้ติดตามว่า มันพอใช้ได้ไหมนะ และอีกอย่างหนึ่ง คนเขียนบทกวีนี้ก็คือปุถุชนคนธรรมดา มีรักมีเกลียดมีโกรธมีโลภมีหลงเหมือนกัน แถมบางมุมอาจจะอ่อนไหวกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะนั้นก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็อย่า หักหาน้ำใจกวีก็แล้วกันนะครับ บางคนนี้ก็ด่ากันเองระหว่างคนเขียนกวีนะครับ ก็แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีถ้าเป็นการเมืองแต่นี่เราไม่เกี่ยวนะครับเราไปทางสังคมวัฒนธรรม วันนี้ก็จะมา เขียนและก็นำเสนอบทกลอนที่มีชื่อว่า ความเป็นไปในสำนึกกวี นะครับเขาบอกว่าต้อง อารมณ์ปุถุชนธรรมดานี่แหละแต่แตกต่างตรงที่ ทำมันให้ออกมาเป็นอักษรเท่านั้นเอง เจือด้วยอารมณ์บ้างนิดหน่อย งั้นเรามาฟังดูว่าความเป็นไปในสำนึกกวีนี้เป็นอย่างไร เธออาจเห็นบางกวีนั้นซีเรียส ดังโกรธเกลียดกล้าวเกรี้ยวกราดอาฆาตขู่ คนทั้งโลก <coughs> เขาเขม่นเช่นศัตรู บ่นคล้ายไม่อยากอยู่ร่วมสังคม นั่นเพราะเขาจริงจังคาดหวังสูง อยากชี้นำชักจูงจึงเพาะบ่ม สร้างที่ยืนเริงรื่นไว้ชื่นชม ด้วยชีวิต รสปราขมสังคมลวง แท้ที่จริง ลึกในนั้นไหวหวั่น เฝ้าสร้างสรรค์ให้โลกสวยด้วยเป็นห่วง หาทางออกที่สับสนคนทั้งปวง เป็นคล้ายบ่วงถักทอคอกวี จึงหมกมุ่นละเมอเสนอฝัน ทุกคืนวันมุ่งหมายไม่นายหนี ลงคลุกเคล้าคลันลองของชีวี เพื่ออาจมีทางสีขาวให้ก้าวเดิน เป็นกำลังใจให้กวีเถิดที่รัก ยังไม่ทันรู้จักอย่าห่างเหิน ภาระเขาหน่วงหนักมากเหลือเกิน จึงไม่อาจเพลิดเพลินอยู่เดียวดาย ร่ายลำนำบทกวีเพื่อชีวิต สนใจมองสักนิดอย่าเบื่อหน่าย บ่มสำนึกเพื่อเธอไว้มากมาย ปูเส้นทางทุกสายให้ก้าวเดิน